หนัก2เซนนะครับคะแนนเหยื่อตัวนี้ครับถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายที่เข้ามารับชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวเหยื่อนะครับผม เหยื่อก็ วันนี้ผมไป ซื้อเหยื่อใหม่มานะครับก็คือตัวนี้นะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับผมได้มาครับ นี่ผมจะมารีวิวกัน เหยื่อตัวนี้นะครับมีขนาด2เซนนะครับส่วนเหยื่อตัวนี้นะครับทำไมผมถึง ซื้อมานะครับมันมีจุดประสงค์อย่างหนึ่งนะครับก็คือผม ตอนนั้นคือผมไปตกปลาไปลุยหมายกับพี่นี่แหละครับมันเป็นเหมือนคลองห้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเหมือนแบบหนองครับหนองใหญ่เลย ห้วยคลองนะครับมันก็จะมีขอบขอบแคมก็จะเป็นหญ้าเป็น เหมือนหมายทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นกบไงผมก็เลยลองเอาเหยื่อไปตีดู มันก็ กัดนะครับมันก็มีกัดบ้างกัดผมก็ไปหาวิธีมานะครับว่าตกยังไงถึงจะได้กบ ตกตีเหยื่อปลอมยังไงถึงจะได้กบ ผมก็ไปถามพี่ผมมาพี่ผมก็บอกว่าถ้าอยากได้อย่างนี้ก็ ไป หาเหยื่อตัวเล็กๆมา ได้เจ้าตัวนี้มา เป็นกบของไทยสกลนะครับผม ชื่อมันนะชื่อมันเป็นไทยสกลขนาดมันอยู่ที่2เซนนะครับ 2.5 เซนเล็กเล็กเล็กมากเท่านิ้วก้อยเนี่ย เท่านิ้วก้อยผมเนี่ย แล้วก็น้ำหนักก็6กรัมนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า6กรัมหรือเปล่า เฟสเหมือนน่าจะเป็น เจ้าของมั้งมันขายหรือผู้ผลิตเดี๋ยวผมจะทิ้งให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้ แล้วก็ทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อมาครับอันนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันเลยนะครับ ไปไก่ ว้าแม่งนี่ขี้ ไก่ครับไก่ สนใจครับ ดู นี่ครับ เห็นหรือเปล่า ทรงนกกระจอก คะแนนเหยื่อตัวนี้ครับถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณ6ถึง7เพราะว่ามัน ดูคอมเมนต์ดิ ไหม มันเลยมา ยังไงก็ไม่รู้ ส่วนไอ้ตกตีเหยื่อปลอม ตีเหยื่อปลอมให้กบกินนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไป ลองดู คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บายบายสวัสดีครับ
อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผ่ถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลี